ครับผมมาอีก อี พีหนึ่งครับ ช่องหน่อยรวยล้านล้าน FC พิธีบวงสรวง ศาลหลักเมือง จังหวัดอุบลราชธานีวันเสาร์วันวันศุกร์ที่ขออภัยครับวันศุกร์ที่เจ็ดมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ พิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองนะครับผม โอ้ แม่แม่แม่ใหญ่ มาฟ้อนนะครับ บวงสรวงศาลหลักเมือง บรรยากาศในพิธีนะครับ นี่กำลังแต่งชุดเจ้าเมืองรำบวงสรวงครับ พ่อพราหมณ์กำลัง ผูกข้อแขนให้ ชาชนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ย้ายย้ายออกมาก่อนเพื่อสิรำบวงสรวง
ผู้คนกระทึกสนั่นไหวเสียงโห่เสียงร้องก้องราวไพผู้คนเมืองไทยเชิดเอ่ยโอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
รำบวงสรวงนะครับ ศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พิธีกรรมโบราณ ครับขอจบคลิป อี พี นี้ไว้ก่อนแค่นี้ครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่อง หน่อยรวยล้านล้าน FC นะครับ ขอบคุณมากครับ